อ๋อเห็นบ่ครับเพื่อนๆหมูป่าครับเห็นบ่ อย่าว่าบ่หลายครับอย่าว่าบ่หลาย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิพามาเบิ่งคลองนะครับคลองที่มีปลา ขาวหลายๆนะครับมื้อนั้นเอาไหมนะครับมื้อนี้บรรยากาศดีนะครับแดด ผมสิมาเบิ่งนะครับว่ามันยั่งบ่นะครับปลาคันยั่งนะครับมื้ออื่นผมจะเอาชุดนะครับลงมาจับนะครับ มื้อนี้ไปเบิ่งก่อนครับว่ามันยั่งคือเก่าบ่ นะครับผมมื้อนี้บรรยากาศดีนะครับแดดนะครับ คลองน้อยๆนะครับคลองน้อยๆตรงนี้นะครับขึ้นมานี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาลงไปเบิ่งนะครับ คันปลาย่างแล้วก็ พรุ่งนี้ เอาชุดมาเอาเลยนะครับ <coughs> ก็สิว่าผมมัน <coughs> โอ้ ขออภัยนะครับบ่สำบายนิดนึงนะครับอากาศยังหนาวนะครับเกาหลี แต่นะครับแต่กับมาหาคือเก่าแล้วครับคลิปก็ได้ นะครับ อยากให้ <coughs> เพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ได้เบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของเกาหลีนะครับน้ำปลาน้ำดงน้ำดอน อันนี้ว่าต้องสงสัยเลยครับ <laughs> เป็นห้อยฟันนะครับ ห้อยฟันนะครับยางเป็นห้องออกเลยครับ <coughs> เดี๋ยวลงไปเบิ่งนะครับเพื่อนๆ นี่เป็นห้อยฟันนะครับ น้ำใสขนาดเลยนะครับ อ๋อเห็นบ่ครับเพื่อนๆหมูป่าครับเห็นบ่ อย่าว่าบ่หลายครับอย่าว่าบ่หลาย พุ่นนะครับคนเกาหลีเพิ่นตกปลาอยู่พุ่นนะครับ เพิ่นนะครับ โอ้น้ำบกลงตั้งหลายนะครับ เห็นบ่ครับ เป็นหมูป่าปะครับ นะครับผม นะครับ นะครับพูนนะครับ หมูป่านะครับนั่นนะ โอ้ตอนต้นวะครับ คลองตื้นๆนะครับเนี่ย โอ้แต่ว่าน้ำก็ลึกอยู่นะครับนะ เพื่อนๆจะได้หายสงสัยนะครับแล้วคนว่าปลาอยู่ซ้ายปลาอยู่ไสนะครับ ปลาอยู่นี่แหละครับได้หลาย <laughs> หลายครับพ่อผู้เจ้าว่า ตัวน้อยตัวใหญ่นี่นะครับ ผมโมโหนะครับว่า <coughs> สิออกว่า ทางนี้ นะครับ นี่เป็นปลาน้อยนะครับ <coughs> นะครับผม กับตามคุณอิเล่นะครับ นะครับ ลึกวะ เพื่อน ล่างลงไปแล้วครับ เบิ่งชัดๆนะครับ เพิ่นอาจจะบ่เห็นนะครับมันมืดนะครับแต่ผมว่ามันปลา โอ้ยหลายคักนะครับ ข้างบนนี่บ่มีเลยนะครับข้างบนนี่ น้ำมันตื้น นะครับ สรุปแล้วนะครับเพื่อนๆ <coughs> ปลาเอเล่นะครับแต่ว่าจะเป็นปลาน้อยนะครับผม น้ำบ่ลึกนะครับจังไรขั้นทามืออื่นนะครับ ผมอาจจะครับอาจจะมากก็ได้นะครับมางมปลาขาวนะครับลองเบิ่งนะครับ หรือจังใดก็ตามนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ